ก็ได้
ไปหาซื้อ ไอ้นี่อะไรคะ มันเรียกไส้อะไรได้บ้างนะคะ
ใส่ได้ทุกอย่างเลย
อุ้ยได้กี่อันนะคะ
ได้ทุกอันเลย
อุ้ยหนูใส่หมดเลยได้ไหม
ได้สิ ตามสบาย เอ้าเพื่อนหนีหมดแล้ว โดนเพื่อนทิ้ง
ช่างมัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันจะแข็งเดี๋ยวลุงต้องงัดให้ เพราะว่าถ้าหนูช้าเนี่ยหนูจะงัดไม่ขึ้น
ทำไม่เป็นแต่ก็อยาก
แล้วหนูก็สับ ลุงก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน ลุงยังมาขายได้เลย
ไม่ได้ ลุงต้องทำเป็นดิ
ฮะ ไม่เป็น
ไอ้ไก่ไอ้บูไปไหนแล้ว เดี๋ยวค่อยไปดูมัน
กลับ กลับบ้านแล้ว
ไม่ได้ มันทิ้งหนูไม่ได้
เหรอ
บ้านหนูอยู่ข้างหน้า บ้านหนูกับบ้านมันอยู่ด้วยกัน
เอ้า ทิ้งไม่ได้เลยใช่ไหม
ทิ้งไม่ได้ เดินกลับได้
อ๋อ วิ่งมาแล้ว
ไอ้ไก่ไอ้บูไปซื้ออะไรมา
ก็ไปเอาตังค์มา น่ากินจังเลย
อะไรวะเนี่ย น่ากินก็บ้าเลย
<laughs> ยาย่ามึงจะบอกให้มันไม่ทำแบบนี้
ช่างวันเราจะทำหมด
อัน
หลังจากนั้นก็เอาแบนแล้วก็
ลุงเขาบอกว่าใส่ได้หมดทุกอย่างเลย ใส่ไม่ทั้งหมดเลยไหม
อันนี้ที่ยาย่านะครับ
ใส่ปลาร้า
อุ๊ย
อันเนี้ย อันเนี้ยอร่อยมาก
บ้า
คืออะไรอ่ะลุง
ที่นะ กาแฟดำ
โอ้
ขมนิดๆหวานไม่มีเลย
โอ้โห ผมอร่อยว่าสั้น
หวานเป็นลมขมเป็นยา
หวานเป็นลมผมเป็นยา
อันนี้ชื่ออะไรนะครับ
อันนี้ไอ้บุ้งไอ้นู้นไอ้กาด
ชื่อผักบุ้ง
ผักบุ้งผักกาด
มันไม่มีคำว่าผัก
ยาย่า
บ้านหนูอยู่ข้างๆวันถ้ามันหนีกลับก็ หนูเดินไปร้านมันเลย
ใครสวยสุดสามคนนี้
หนู
ไอ้กาดแต่ไอ้กาดที่ต้องสุดไง
ผักบุ้งสวยสุดใช่ไหม
ยิงติงต่องสูตรกาดอ่ะ
ไอ้กาดไอ้กาดปัญญาอ่อนสุดด้วย
ยาย่าต้องทำให้มันแบนแบน
อันนี้เขาเรียกว่าเจบุ้ง
เพราะว่านาง
เรียกว่าอะไรนะ
อืม
ผักบุ้งเรียกว่าอะไรนะ
กูก็โดนเรียกว่าเจ๊
อ๋อเจ๊บุ้ง
อือหือ
บุ้งนี่ที่ตัวมันเป็นขนๆใช่ไหม
ไม่
ใช่
หนูชื่อผักบุ้งไม่
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออ๋อ
ได้ชื่อบุ้ง
ไม่ใช่บุ้งเฉยๆครับ
อันนี้มันปาดยังไงนี่
ไหนลองลองลองทำให้ดูนิดนึง
ลุงต้องทำเป็นสิลุงเอามาขายอ่ะ
ลองทำมั่วเลยนะก็กดอย่างนี้ กดแรงๆที่สุดในชีวิตหนูเลยนะ
อุ๊ย
เออลุงทำแบบนี้แหละยาย่าทำว่าอะไรก็ไม่รู้
เขาเรียกว่าเกลี่ย
เลยเลยเลย
แล้วหลังจากนั้นพอเราทำให้มันแบนเรียบร้อยเสร็จปุ๊บตามที่ต้องการอันนี้ก็เละเกินเฮีย
ค่อยๆขูดให้มัน
เป็นลงกลมๆให้แล้วไหนแก้วล่ะเตรียม
แล้วก็ตักใส่แก้ว
เดี๋ยวหนูจะใส่ให้หมดทุกอย่างเลยอ่ะ
แก้ว
จ้ะ
หนูรู้พี่ไปมาอันนี้ดี
อันนี้มันจะตักยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อืมลุงไม่ได้ดิแล้วลุงทำขายยังไงอะ
ย่าขอยืมหน่อยขอยืมหน่อย อัน
จะทำอะไร
แล้วย่าก็ทำแบบนี้ไง อุ้ยแข็งว่ะรีบขูดออกเลย
รู้รู้รู้ ขุดอันพวกนี้ก่อน
มันติดนี่คืออดกินเลยนะ
เออ เอ้ยเอ้ย
เออแบบนั้นแหละได้แล้ว
ไม่
แล้วจะวาง
เออ
หนูก็
แก้วอยู่ไหนหยิบ
หนูก็กด
มันไอ้นี่ไง
แก้วก่อน
กดแรงๆกดแรงๆกดลงไปลึกๆตั้งตั้งตั้งอย่านอนมาก
อืมอืมอืม นี่ไงลุงทำเป็นแต่ลุงบอกว่าลุงทำไม่เป็น
ตกหรือเปล่าใช่
ไม่ลุงก็ดู YouTube มาเหมือนกัน
ไม่เดี๋ยวบอกเลยนะหนูจะทำแบบอย่างนี้
ใช่
เออ สวยโห
เออสวย
ไม่รับกับหน้าตาเลยนะครับ
อืม
เดี๋ยวคอยดู
มาดูใครจะทำน่ากินกว่ากัน
ใคร
เขาว่าไอกาดวะแต่ว่าไอกาดติงตอง
ใครดูประกาศจะต้องทำสวยแน่ๆ
ไอกาดทำสวยแต่ว่าไอกาดติงตองไงเดี๋ยวมันจะติดเล่นเชื่อเขาไหม
เหรอติงตองเหรอ
ใช่ ติงตอง
ไหนไหนลองทำหน้าติงตองให้ดูหน่อย
มันปัญญาอ่อนด้วยแล้ว <laughs> ดูนะครับไอ
ก็ทำคนที่สองเออก็ทำไปสิ
ตกลงทำสามคนเลยไหม
ฮะใช่ทำสามคนเลยแถมอันนี้ด้วยนะ
ฮะ
แถมอันนี้คนละอันแล้วก็แถมทัพพีให้อีกหนึ่งอัน
ฮะ
เอ้ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ้าว
ทัพพีตักข้าว
ถ้าพี่แตกข้าว
ทับที่ตากข้าวก็ดี
ตักข้าวโพด
อ่า
มันอืม
ที่บ้านมีข้าวโพดไหม
อืมก็มีนะเพราะหนูขายส้มตำเลยต้องมีข้าวโพด
โอเคถ้างั้นแถมทัพพีตักข้าวโพดให้หนึ่งอัน
<laughs>
สวยมากนะครับฝีมือ ไม่อยากจะชม
น่า